เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมเรื่องซื้อเรื่องขายนะครับ Honda Civic นะครับ Civic ตาโต body สวยสีสันเดิมบางยังเงางาม เครื่องดีเกียร์ Auto ครับ หนึ่งจุดหก เบนซินล้วนๆ เกียร์ Auto เข้านิ่มเข้าลื่นปกติไม่มีปัญหา แอร์เย็น body เดิมหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับ กระจกไฟฟ้า กระจกข้างปรับไฟฟ้า ภายนอกสวยสภาพดีสมบูรณ์ ภายในแอร์วิทยุมีครบล้อแม็กครบนะครับผมยางสภาพดีพร้อมใช้งานได้เลย ยาวๆครับยางหนอกหนา ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เกียร์ Auto กระจกไฟฟ้าห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเบาะไม่ขาดนะครับ ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เจ้าของเช็คอินไว้ที่โคราชนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อนัดหมายก่อนออกเดินทางครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ